ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่รักและเคารพครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การเสวนาประชาธิปไตยสืบทอดเจตนารมณ์คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า โดยคณะราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับงานเสวนาสืบทอดแบบนี้นะครับที่เราจะได้มาพบปะกับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและความเป็นธรรมหลังจากที่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเราได้เว้นวรรคงดการจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับเนื่องจากหลบทางนะครับให้พี่น้องได้ไปร่วมกิจกรรมหาเสียงผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับและก็ซึ่งผลก็ออกมาอย่างที่พี่น้องได้รับทราบนะครับเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้ผู้ว่าคนเดิมจากพรรคเดิม ความเปลี่ยนแปลงก็คงจะเหมือนเดิมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอในส่วนของกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือกกตกลางซึ่งวันนี้ยังไม่มีการรับรองผลเพราะว่ายังมีเรื่องร้องเรียนเข้าไปยังส่วนกลางอยู่นะครับว่าผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดนั้นได้กระทำผิดกฎหมายนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าท่านอดีตสวเรืองไกรนะครับก็ได้ยื่นเรื่องนะครับเข้าไปให้กกตกลางได้เป็นผู้พิจารณานะครับโดยใช้ มาตรฐานเดียวกับการที่กกตกลางได้ตัดสินนะครับการเลือกตั้งอบตแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับวันนี้เราก็ต้องตามติดกันต่อไปนะครับกับผลการรับรองการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับของ สุขุมพันธ์นะครับว่ากกตจะรับรองหรือไม่นะครับแต่วันนี้นั้นนะครับเรา ก็ได้มีการ นะครับเรียกว่าเอาควันหลงนะครับมาพูดกันวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรสามท่านนะครับท่านจะมาให้ความรู้มาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับกับศึกเลือกตั้งผู้ว่านะครับการเมืองหลังเลือกตั้งผู้ว่านะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์จรัญ ดิษฐาอภิชัยอาจารย์สะอาดจันดีท่านรองศาสตราจารย์ดรศิลป์ราศีนะครับที่ท่านจะได้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับหลังจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทางคณะราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ได้มีการเดินสายนะครับพบปะกับพี่น้องตามต่างจังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานและภาคตะวันออกนะครับซึ่งได้รับการตอบรับจากพี่น้องเป็นอย่างดีพี่น้องที่รักและเคารพครับพวกเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้ที่ห้องศิลปินไพร่นะครับเดือนละสองครั้งนะครับคือสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ของทุกๆเดือนนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สามเนี่ยเราจะมีการเดินทางออกไปยังต่างจังหวัดนะครับเพื่อที่จะขยายฐานมวลชนเอาแนวคิด นะครับในการต่อสู้แบบสันติวิธีไปให้พี่น้องตามต่างจังหวัดตามหมู่บ้านต่างๆนะครับได้มีส่วนร่วมมาขับเคลื่อนในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยกันวันนี้นั้นนะครับจากการนำร่องนะครับโดยเอาแถลงการนะครับที่พวกเรามีการอ่านแถลงการทุกวันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือนโดยเราจะจัดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งเดือนที่แล้วก็ได้จัดนะครับมีพี่น้องมาร่วมนะครับให้ความสนใจในการอ่านแถลงการและก็ฟังการปราศัยนะครับจากนักวิชาการหลายๆท่านถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นและนิมิตหมายอันดีโดยคณะราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของพวกเรานั้นมีวัตถุประสงค์ในการต่อสู้ทางแนวความคิดนะครับทางด้วยความสันติวิธีนะครับเราจะไม่ต้องการเห็นความสูญเสียอีกต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่พวกเราต่อสู้เนี่ยเรากำลังต่อสู้ในระบบอำมาตย์นะครับกับกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มประชาธิปไตยนั่นคือกลุ่มของพวกเราวันนี้เนี่ยถ้าเราจะเอากำลังนะครับเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ไปประหัตประหารกันเนี่ยผมเชื่อแน่นอนว่าพวกเราคงจะสู้ไม่ได้ สังเกตเห็นจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานะครับพี่น้องเรามีการล้มตายเป็นจำนวนมากก็เพราะฝีมือนะครับของทหารไม่ว่าจะเป็นกระสุนจริงนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับซึ่งในกองทัพนั้นนะครับมีไว้เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเขากลับเอามาเข็นฆ่าพี่น้องคนเสื้อแดงพวกเรานะครับด้วยความบ้าด้วยความระหัง ระห่ำนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความสูญเสียเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอาจารย์พรสเฉลิมแสนพร้อมกับกลุ่มนะครับจึงได้หาวิธีการกระบวนการในการต่อสู้นะครับจึงได้เกิดกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้นนะครับเราจะสู้ด้วยความคิดนะครับยุทธวิธีที่สันติอหิงสานะครับวันนี้จะไม่มีการล้มตายอีกอีกต่อไปนะครับ ซึ่งแนวความคิดนี้ก็ได้การได้รับการยอมรับและการตอบรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องนะครับซึ่งวันนี้จุดเริ่มต้นของเราเริ่มต้นจากศูนย์ค่อยๆมาหนึ่ง สอง สามนะครับก็มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับและที่ผ่านมานั้นนะครับอาจารย์พลดนะครับก็ได้ร่วมกับคณะสมัชชาหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทยและก็ผรทนะครับผนึกกำลังกันนะครับได้ออกไปเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงและก็ได้นำความรู้ความคิดนะครับและก็สิ่งที่พวกเรากำลังจะทำเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับที่เห็นความสำคัญของบ้านเมืองนะครับวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างเดียวมันเป็นวาระของบ้านเมืองที่จะเดินไปในทิศทางของระบอบประชาธิปไตยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทุกวันนี้ถ้ายังมีในส่วนขององค์กรอิสระอยู่นะครับผมเชื่อแน่นอนว่าบ้านเมืองมันยังไม่เป็นประชาธิปไตย นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับมีที่ไหนครับทำหนังสือให้นายกรัฐมนตรีเข้าชี้แจงภายในสามสิบวัน ในการแต่งตั้งรัฐมนตรีนะครับผิดคุณธรรมจริยธรรมนี่แหละครับพี่น้องใครที่มันจะมาใหญ่กว่าคนที่พี่น้องประชาชนหกสิบล้านคนนะครับได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกเข้าไปทำหน้าที่ กลุ่มบุคคลแค่กลุ่มบุคคลเดียวนะครับสามารถที่จะสั่งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีนะครับหรือตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไปชี้แจงเข้าไปอธิบายใจความต่างๆเนี่ยพี่น้องเห็นว่ามันมีความยุติธรรมหรือไม่และกลุ่มบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมันได้ยึดโยงกับประชาชนหรือไม่ แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของรัฐบาลเนี่ยมาจากอำนาจที่พี่น้องได้มอบความไว้วางใจให้มาบริหารราชการแผ่นดินนะครับนายกรัฐมนตรีมาจากประชาชน ประธาน รัฐสภามาจากประชาชนเพราะ ประชาชนได้เลือกสสเข้าไปทำหน้าที่ในการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่วันนี้ประธานศาลนะครับทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ทราบหรือไม่ว่าชื่ออย่างไรขนาดผมมายืนพูดตรงนี้ผมยังไม่รู้เลยฮะว่าประธานศาลเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องให้ศาลยึดโยงกับประชาชนให้ได้นะครับนี่คือแนวทางที่ประเทศมันจะเป็นประชาธิปไตยพี่น้องที่รักและเคารพครับก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าหลังจากที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับมาตราสองเก้าหนึ่งซึ่งใช้เวลาเป็น เ, เวลานาน นะครับที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ใช้กระดาษแผ่นเดียวนะครับอภิปรายสิบห้าวันสิบห้าคืนพอผ่านวาระหนึ่งวาระสองเสร็จสับเรียบร้อยจะลงมติโหวตในส่วนของวาระสามก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นในประเทศไทยซึ่งถือว่าบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับ บอกศาลรัฐธรรมนูญนะครับไปรับคำร้อง นะครับซึ่งมีคนไปร้องนะครับว่า ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพี่น้องคงจะจำภาพได้ที่นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะครับไปยืนอยู่ที่ด้านหน้าบัลลังก์ของศาลนะครับให้ถ้อยคำให้วาจานะครับนกงกเงินเงินซึ่งมันไม่ถูกนะครับอำนาจของประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่สามอำนาจนั่นคือบริหารนะครับ นั่นคือนิติบัญญัตินะครับและก็อำนาจตุลาการซึ่งวันนี้มันแบ่งกันอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นคุณอย่ารวบกินอำนาจตรงนั้นพี่น้องที่รักและเคารพครับวันนี้เนี่ยก็อยากให้พี่น้องนะครับได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือมีญาติบอกญาติมีเพื่อนบอกเพื่อนนะครับนี่คือการเสวนาที่จะให้ความรู้ทางความคิดติดอาวุธทางปัญญาในการต่อสู้กับระบอบที่เราเรียกว่าระบอบอำมาตยาธิปไตยนะครับหรือมือที่มองไม่เห็นนั่นเองนะครับวันนี้ที่เราออกมารวมตัวกันเนี่ยไม่ไม่ใช่ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่ทำเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่ออนาคตที่กำลังจะเติบโตมาในภายภาคหน้านะครับวันนี้เราไม่อยากเห็นคนรุ่นหลังเติบโตขึ้นมา นะครับเติบโตขึ้นมาแล้วเห็นบ้านเมืองมัน เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาวันนี้เราต้องให้บ้านเมืองมันพัฒนาพร้อมที่จะให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดนะครับอย่างมีความสุขอย่างมีความรู้ในความทัดเทียมกันในสังคมนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคำว่าสองมาตรฐานมันต้องหมดไปจากสังคมไทยสังคมที่มีแต่ความเสมอภาคกันนะครับไม่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมไม่มีคำว่าคนรวยคนจนไม่มีคำว่าคนกทมคนต่างจังหวัด นะครับเพราะฉะนั้นเราคือคนไทยด้วยกันนี่คือประเทศไทยนะครับเราจะมาร่วมกันสร้างสรรค์และสรรสร้างในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้มันเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นพี่น้องที่รักและเคารพครับผมเชื่อแน่นอนว่าที่พี่น้องได้ออกมารวมตัวกันนะครับได้ออกมาฟังแนวความคิดจากนักวิชาการหลายๆท่านนะครับท่านก็คงจะมีความรู้สึกนึกคิดนะครับว่าบ้านเมืองนี้นะครับมันยังโดนกดขี่ประชาชนยังโดนกดขี่นะครับเราถึงออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่น้องในสังคมนี้ถึงแม้ทุกวันนี้นะครับพี่น้องเราที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับตามหัวเมืองต่างๆนะครับเขาจะได้รับผลกระทบ แต่เขาก็ยังยืนหยัดสู้ต่อไปพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ จากการต่อสู้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้เกิดความสูญเสียพี่น้องพวกเราไป เก้าสิบเอ็ด ศพนะครับและต่อมาต่อมาก็ได้สูญเสียรวม เก้าสิบเก้า ศพ และยังมีพี่น้องเราที่โดนคุมขังนะครับยังไม่ได้รับอิสรภาพเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมารวมตัวกันหาแนวทางหากระบวนการหายุทธวิธีในการปลดปล่อยนักโทษทางการเมืองวันนี้เนี่ยนะครับเมื่อวาน ที่ผ่านมานั้นนะครับก็ได้มี สี่สิบหก สส จากพรรคเพื่อไทยได้ไปยื่นนะครับหนังสือถึงประธานรัฐสภาคือนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะครับให้มีการออกพรบนิรโทษกรรมให้กับ นักโทษทางการเมืองทุกสีเสื้อยกเว้นแกนนำนะครับยกเว้นแกนนำซึ่งวันนี้เนี่ยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าไม่เห็นด้วยและไม่ขอ สังฆกรรมกับการนิรโทษกรรมแบบนี้นะครับพี่น้องก็ต้องดูต่อไปนะครับว่านี่คือคนใจแคบ นี่คือคนที่ไม่มีน้ำใจนะครับวันนี้พี่น้องที่โดนคุมขังเนี่ยเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียทางการเมืองแต่ที่เขาออกมาเนี่ยคือเขาเห็นว่าบ้านเมืองนี้นะครับมันไม่เป็นประชาธิปไตยก็เมื่อรัฐบาลคุณมีการไปจัดตั้งในค่ายทหาร นะครับมีการไปอิงแอบแนบซบกัน นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขาถึงได้เกิดความหดหู่ใจเกิด สิ่งที่เรียกว่าความคับแค้นใจเขาถึงได้ออกมารวมตัวกันในการเรียกร้องให้มีการยุบสภาและก็เลือกตั้งใหม่นะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องมองย้อนไปนะครับนี่คือมันเป็นผลพวงของการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับนี่คือผลพวงทั้งหมดทั้งปวงนะครับหลังจากที่คุณยึดอำนาจปฏิวัติรัฐประหารเสร็จคุณก็ได้มีการแต่งตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาตรวจสอบความถูกต้องของการบริหารประเทศในช่วงที่คุณยึดอำนาจของรัฐบาลทักษิณชินวัตร วันนี้บอกให้เลยนะครับว่าสิ่งที่คุณแต่งตั้งกลุ่มบุคคลนั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่มีปฏิปักษ์กับอดีตนายกทักษิณโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ไปเอาผิดเขานะครับตรวจสอบนะครับไม่มีความเที่ยงตรงไม่มีความตรงไปตรงมา ถ้าจะพูดกันง่ายๆนะครับอย่างสมมุตินายกกับนายขอผิดใจกันเนี่ย คุณไปเอานายกมาตรวจสอบนายขอมีหรือเขาจะบอกว่านายขอนั้นถูกต้องเขาก็ต้องบอกว่าผิดเต็มประตูนะครับนี่คือความไม่ถูกต้องนี่คือความไม่เสมอภาคซึ่งวันนี้เนี่ยผู้ถูกกระทำไม่มี ยังไม่มีโอกาสมาชี้แจงแถลงไขกับพี่น้องนะครับมีแต่กลุ่มคนเสื้อแดงนะครับที่ออกมาปกป้องยืนหยัดต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมนะครับวันนี้เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่น้องเรา นะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องนะครับต้องบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่คือเวทีประชาชนนี่คือเวทีของพี่น้องนะครับรูปแบบกิจกรรมเรานะครับก็จะจัดขึ้นทุกวันเสาร์นะครับที่สองของเดือนและก็วันเสาร์ที่สี่ของเดือนนะครับที่ห้องศิลปินไพร่แห่งนี้นะครับชั้นห้า อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนะครับถ้าพี่น้องไม่ติดขัดภารกิจนะครับทุกวันเสาร์บ่ายโมงเรามีนัดกันที่นี่นะครับเราก็จะได้เชิญวิทยากรนะครับมาให้กับความรู้ของพวกเราหัวข้อในการเสวนานั้นก็จะแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละเสาร์และที่สำคัญครับทุกวันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือนเราก็จะมีการไปจัดนะครับปราศัยใหญ่เปิดเวทีนะครับอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับทุกวันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือนนะครับโดยที่ไฮไลท์จะอยู่ที่ช่วงสองทุ่มเราก็จะมีการอ่านแถลงการนะครับโดยท่านอาจารย์พลเฉลิมแสนนะครับเลขาธิการคณะราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจะเป็นคนกล่าวนำและพี่น้องก็จะได้ว่าตามซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยท่านอาจารย์ก็ได้ไปออกตระเวนยังต่างจังหวัดเพื่อที่จะเอาแนวคิดพวกนี้นะครับไปให้พี่น้องเราตามต่างจังหวัดนะครับถ้า ทุกวันที่ ยี่สิบสี่ พี่น้องลองคิดดูนะครับถ้ามีคนอ่านแถลงการที่พวกเราได้อ่านมาเนี่ยคนทั้งประเทศนะครับอ่านพร้อมๆกันพี่น้องคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับถึงคนจะยังไม่มากแต่พวกเราก็ต้องทนทำกันต่อไปนะครับวันนี้ไม่ว่าจะห้าปีสิบปีนะครับอ้าวตอนนี้ท่านดร.ศิลป์ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดร.ศิลป์ราศีครับพี่น้องครับอาจารย์ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์พักเหนื่อยสัก เล็กน้อยนะครับก่อนที่จะได้เข้าสู่การเสวนาในวันนี้นะครับนี่ท่านก็เป็นนักวิชาการนะครับนักประชาธิปไตย โดยแท้จริงนะครับวันนี้ท่านก็จะได้มาพูดคุยในหัวข้อของพวกเราที่จะพูดคุยกันนะครับคือการเมืองหลังเลือกตั้งผู้ว่านะครับ ทางอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คงจะสมใจนะครับแต่ในฝากฝั่งของพวกเราที่ให้การสนับสนุนนะครับแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราถือว่าแข่งขันกันในระบอบประชาธิปไตยนะครับถ้าคุณบริสุทธิ์ใจในการเลือกตั้งไม่มีการโกงการอะไรนะครับก็ว่ากันไปนะครับอีกสี่ปีมาใหม่นะครับนี่คือสีสันของระบอบประชาธิปไตยนะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้นะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็จะได้เชิญท่าน อาจารย์พรสนะครับ ขึ้นมาวันนี้ท่านจะได้เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับหลังจากที่ท่านได้ห่างหายนะครับจากเวทีเสวนาของเราเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับนั่นคือท่านได้เดินสายนะครับไปกับสมัชชาหมู่บ้านเสื้อแดงนะครับแล้วก็ผรท นะครับเพื่อที่จะไปให้แนวคิดแนวความรู้นะครับ